สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ Please Don't Die นะครับ ก็วันนี้นี่ก็คือเราจะมาผสมเกสรของน้องสองต้นนี้ ซึ่ง ต้นนี้เนี่ยเป็นต้นที่ไร้หนาม นะครับ แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นที่โทนสีดำออกส้ม สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่า อาจจะมีไม้ไร้หนามที่เป็นโทนสีส้มออกมาในอนาคต อันนี้ก็ไม่รู้เนาะ ก็ลองดูนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็คือหนึ่งก็คือคัตเตอร์ หรือว่า มีดอะไรก็ได้ที่คมๆ เอาไว้กรีด เกสรนะครับ แล้วก็มี forceps อันนี้เอาไว้คีบเกสรตอนผสมนะ อันนี้เป็นหลอด บางคนก็ใช้เป็นด้าย ก็ได้ อันนี้เราจะไว้ติด tag ว่าพ่อต้นไหนแม่ต้นไหนผสมกันนะครับ อันนี้เล็กๆ แล้วก็มีปากกา ปากกานี้ก็เอาไว้เขียน tag นะครับ อ่ะ โอเคลุยกันเลย ก่อนอื่นก็คือเราจะตัดกลีบเกสรเนาะ ก็คือ แล้วก็แบะออกมานี่นะ นี่ พอเราตัดได้แล้วเนี่ยเห็นท่อนี้ไหมท่อนี้นี่คือเกสรตัวเมีย นะแล้วก็อันนี้คือเกสรตัวผู้นะครับ
อืม
สิ่งที่เราจะทำก็คือเอาเกสรของตัวผู้เนี่ยไปใส่เกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่ง ถ้ามันติดฝักก็จะโตนะครับ แต่ว่า <laughs> ความ ต้องระวังนิดนึงบางคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเคยแล้วแบบตัดปุ๊บเกสรตัวเมียขาดเลยก็คือเสียเลยดอกนั้น
อืม
นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่ากลีบเกสรเนาะแล้วก็ฉีกออก
อืม
แบบเอาแบบนี้ เพื่อที่จะให้ง่ายในการเอาเกสร มาใช้ ถ้าดูข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เกสรตัวเมีย ไอ้เกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
คือเกสรตัวเมียเนี่ยก็จะมีกลีบดอก
อืม
บางรูเนาะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นท่อเล็กๆข้างใน
อืม
สิ่งที่เราทำก็คือการเอาเกสรตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งเนี่ย อย่างนี้นะ นี่
ใช่ไหมโอเค
เห็นไหมแล้วก็นี่นะ เอาแต่เฉพาะตัวเกสรเนาะ
อืม
เราเอาเกสรมาเอามานี่ อันนี้ก็จะใช้เยอะหน่อย แล้วก็ใส่เข้าไปในข้างในเกสรตัวเมีย
อ๋อ
ใส่เข้าไปข้างใน บางคนเขาก็จะใช้พู่กันในการปั่นเนาะ ปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่น ก็ได้เหมือนกัน แต่เราชอบวิธีการจับยัดมากกว่า ได้อารมณ์ไม่ใช่ <laughs> ไม่หรอกคือวิธีการนี้ก็มันจะดีตรงที่ว่าเกสรที่เหลือเนี่ยเราจะ เอาไปใช้ต่อได้
อืม
แล้วก็นี่แบะจับฉีกจับฉีก
อืม
นี่เขาจับฉีก เอากว้าง สังเกตว่าเราจะใช้ชื่อไร้หนามคูณกับออเรนจิออเรนจิก็คือต้นนี้เนาะไร้หนามคือต้นนี้ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นต้นถือฝักตัวที่สองเนี่ยคือเป็นพ่อคือเป็นแม่แล้วก็เป็นพ่อ
อืม
เพราะฉะนั้นต้นไหนถือฝักเราก็จะไป ไม่ไหว ครอบไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ออเรนจิแล้วก็คูณไร้หนามตัวแรกเป็นแม่ตัวหลังเป็นพ่อ แล้วก็ครอบไว้ คือถ้ามันติด ไอ้ฝักตัวนี้ครับมันจะใหญ่ขึ้นมันจะป่องออกมาป่อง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  แล้วก็พอมันฝักสุกเนี่ยมันจะเป็นสีแดง แล้วพอฝักสุกแล้วมันแตกแล้วเนี่ยเราก็เก็บเมล็ดไปล้างแล้วก็ไปเพาะต่อไป เสร็จแล้วนะครับกับการผสมเกสรระหว่างของสองต้นนี้คือจริงๆแล้วการผสมเกสรเนี่ยก็คือทำได้ไม่ยากแต่ว่า แรกๆอาจจะมือสั่นหน่อยตอนกลีบดอกแรกๆแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคละแล้วก็ ที่เหลือก็คือขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนทำว่า อยากได้หน้าไม้ออกมาแบบไหนอยากได้ลูกผสมแบบไหนเราก็จินตนาการไปอย่างอันเนี้ยผมจินตนาการว่า จะได้ต้นที่ไร้หนาม สีส้มออกมาหรือว่าอาจจะเป็นไร้หนามที่ให้ความด่างออกมาจากต้นนี้นะครับแล้วเราค่อยมาอัปเดตกัน ว่าผลจะเป็นยังไงครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง PaiYa Family ด้วยนะครับ